อย่าหันมาใส่เฮาเด้อ ไปข้างนอกบ่ เป็นหยัง ความนัว
คุณแหม่ม คุณแหม่มออกมาข้างนอกเด้อ คุณแหม่มเห็นไหมคุณแหม่ม สวัสดีคุณ FC นะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย โอ้ มาแล้วนะคะ หนึ่งท่านนะคะ ปู่พองจ้า <laughs> เห็นชัดบ่คุณแหม่ม ทดสอบเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นหยังดอก บ่ได้ไลฟ์สดดนแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เห็นบ่คะ เห็นบ่ เห็นป้าอรบ่คะ อันนี้คือทดสอบเด้อค่ะเด้อ ทดสอบ บ่ได้ทักทายกับ FC ดนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านปู่พองย่าพาเนาะ อยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้อยู่หน้าบ้านปู่พองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นฮ้องต้น เกาลัดบ่คะ ป้าออนก็ฮ้องบ่ค่อยถืกเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะป้าออนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ FC นะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายยามแลงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าออนก็บ่ได้ทักทาย FC โดนแล้ว โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ โดนเติบเป็นปีๆ พอละ <laughs> ป้าออนก็สวัสดีนะคะ ทุกท่านเด้อ สวัสดีทุกท่านนะคะ แม่นกน้อยนะคะ คงไม่ใช่เนาะ คุณน้ำพริกนะคะ โอ้ย ตากันแนมบ่ค่อยเห็นเด้อค่ะเด้อ แม่นกน้อยนาแกนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่นกน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าออนค่ะ สวัสดีนะคะ
ว่าแล้วมีรับ
สะดุด สะดุดป้าออนค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ป้าออนก็ไม่ได้คุยนานแล้วนะคะ ไม่ได้คุยนานแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาทักทายป้าออนเด้อ ทดสอบค่ะพ่อแม่พี่น้อง คึดฮอดคึดถึงสุผู้สุคนเด้อ อ๋อ คุณอาริยานะคะ สะดุดค่ะป้าออนว่าซั่น สะดุดอยู่บ่คุณแหม่ม สะดุดอยู่บ่คุณแหม่ม คุณแหม่มเอ้ย สะดุดอยู่บ่กล้องนั่นนะ บ่ค่อยมีสัญญาณปานใดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็ขาดๆ หายๆ สัญญาณเน็ตก็ได้ ป้าออนก็ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คุณกัญญารัตน์นะคะ สวัสดีจ้ะป้าออนค่ะ สวัสดีนะคะ คุณกัญญารัตน์นะคะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ อ๋อ ป้าออนก็ยังไม่ได้ทำอะไรเด้อ นั่งคุยนั่งทักทาย ลองดูค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองดูค่ะว่า ขึ้นไลฟ์สดจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็ทดสอบอยู่หน้าบ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ เป็นที่สัญญาณเน็ตอ๋อ อัน ช่องปู่ผ่องย่าพานะคะ บอกว่าเป็นที่สัญญาณเน็ตนะคะ ก็เลยสะดุดนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ คุณสนธยานะคะ ลุงพลป้าแตนมาส่งกำลังใจให้นะจ๊ะป้าออนค่ะ ขอบคุณเด้อคุณสนธยานะคะ โอ้ตาป้าออนก็มองไม่ค่อยจะเห็นบันไดเด้อค่ะเด้อณตอนนี้นะคะป้าออนก็จับกล้องมือนึงนะคะ แล้วก็ คลิกดูนะคะ ที่ FC เข้ามาทักทายนะคะ มือหนึ่งนะคะ เพราะว่าขากล้องป้าออนก็ยังไม่รู้อยู่มุมไหนนะคะ <laughs> ป้าออนก็ขอโทษด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อภาพมืดเหรอคะ ตอนนี้ก็มืดจริงๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า จะ6 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่ในขั้นทดสอบกล้องของป้าออนช่องของป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ เพราะว่าป้าก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วนะคะ คุณ FC ท่านใดนะคะ กดคอมเมนต์เข้ามาก็ถ้าป้าออนไม่ได้อ่านก็ อย่าว่าป้าออนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกทีนึงก็คงจะเป็นรอบดึกนะคะ ก็จะให้คุณ FC นะคะ ได้พูดคุยกับย่าพาด้วยเนาะ นะคะ เพราะว่าป้าออนก็อยู่บ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ ทุกท่านนะคะณตอนนี้ก็คือ ป้าออนทดสอบดูนะคะ คือว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วนะคะ ไม่ได้คุยทักทายกับคุณ FC นะคะ นานแล้วนะคะ เนี่ยป้าออนอยู่หน้าบ้านนะคะ ปู่ผ่องนะคะ นี่ค่ะ บ้านปู่ผ่องย่าพา คุณสนธยานะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ตั้งนานแล้วนะคะ ท่านนี้นะคะ FC ท่านนี้นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัววิภามาตลอดนะคะ เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ ทุกคน ทุกคน ความเป็นธรรมต้องมีให้ลุงของเราค่ะ สู้ต่อไปค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะ ก็ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้ ก็เหมือนป้าแตนพูดนะคะ ไหนๆเราก็สู้นะคะ ก็สู้ให้ถึงที่สุดนะคะ คุณ FC ก็ขอบคุณนะคะ 23 ท่านนะคะ ที่เข้ามาดูป้าอรนะคะ ป้าอรคือทดสอบนะคะ ทดสอบก่อน เผื่อว่าเราขึ้นไลฟ์เนาะ เผื่อว่าเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนาะ อันนี้ก็ให้น้องแหม่มดูให้นะคะ <laughs> ป้าอรยิ่งเป็นคนพูดความจริงนะคะ นานแล้วค่ะป้าอร เพราะติดตามลุงมาตลอด 5 ปี แล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ คำไหนที่ป้าอรอ่านผิดก็ขออภัยทุกท่านด้วยเด้อ ก็ขอบคุณนะคะ คุณสนธยานะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัววิภามาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ ทุกท่านด้วยนะคะ หลายคนหลายท่านก็คงจะได้ดูเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่แรกๆนะคะ ก็ตามที่คุณ FC ได้เข้ามาฟังคลิปป้าอรนะคะ อวยพรวันเกิดให้ลุงพลนะคะ หลายคนหลายท่านเห็นป้าอรทำคลิปเนาะ แล้วก็ติดตามดูคลิปของป้าอรเนาะ ป้าอรก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าทำนา ทำนาเนาะ นี่ก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ตัดหญ้า ก็เหลือประมาณ 3-4 นะคะ 3-4 คันนาก็เสร็จนะคะ สู้ๆค่ะแม่จะดูคลิป ค่ะค่ะค่ะ สู้อยู่แล้วนะคะ สู้อยู่แล้วนะคะ ก็ตามที่ น้องนะคะ บอกว่าสู้เราเป็นพี่เราก็สู้นะคะ ตามน้องนะคะ ก็ยังยืนยันนะคะ ความเป็นจริงนะคะ กับน้องนะคะ ว่าน้องนะคะไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ทำ โอ้ ต้องได้ใส่แว่นตานะคะ อ่านเนี่ย เพราะว่า สายตาป้าออนก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่ก็รู้สึกว่ามืดค่ำแล้ว อ๋อ เมื่อวานนี่เห็น ป้าออนตัดหญ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ใช่ค่ะ ตัดหญ้าอยู่เมื่อวานเนี้ย อ๋อ อิตาลีนะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อณตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ จะทุ่มแล้วเด้อ ป้าออนทดสอบดูเฉยๆนะคะ คุณ FC ที่น่ารักนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ป้าออนก็คงจะขึ้นไลฟ์ตอน เสร็จสรรพก่อนเนาะณตอนนี้ก็คงจะได้ลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าทดสอบดูเฉยๆนะคะ FC นะคะ ป้าออนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ คือทดสอบดู ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้องแหม่มเป็นคน ทำให้ป้าออนนะคะ กดให้ป้าออนป้าออนก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่ค่อยเก่ง ทางโซเชียลนะคะพ่อแม่พี่น้อง พูดง่ายๆคือไม่เก่งทางโซเชียลเนาะค่ะเนาะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ในฐานะนะคะ พี่สาวลุงพลนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ายังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าน้องเราไม่ได้เป็นผู้กระทำนะคะ ต่อหลานตัวเองนะคะ ถ้าให้ป้าอรพูดเนาะ ป้าอรก็จะพูดตั้งแต่แรกๆ นะคะ แล้วก็คิดนะคะ ตั้งแต่แรกๆ นะคะ ตั้งแต่แรกๆ เลยนะคะ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะขอลงไลฟ์แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกทีก็รอบดึกนะคะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว ป้าอรว่าจะไปทำกับคงกับข้าวเนาะ เตรียมกับคงกับข้าวให้ปู่ผ่องกินก่อน เพราะว่าปู่ผ่องก็จะได้กินยาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอบคุณนะคะ คุณ FC นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะ พี่พามาตลอดนะคะ พวกเราไม่ทิ้งกันค่ะ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ยืนหยัดนะคะ ยืนยัน ก็พร้อมที่จะเดินนะคะ ต่อสู้กับน้องนะคะ แล้วก็ยืนยันคำเดิมคือว่าน้องเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ป้าอรจะยึดนะคะ ยึดความเป็นจริง ความจริงนะคะ ไม่อ้อมค้อมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่อ้อมค้อม จะดูนะคะ ตั้งแต่แรกๆ นะคะ วันเกิดเหตุนะคะ ก็ยังคิดเหมือนเดิมค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง อ๋อ ไม่เหมือนเดิม ใช่ อ๋อ ใช่ ใช่ เหมือนเดิมค่ะป้าอร อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณณฐพรนะคะ ป้าอรอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนาะ เนาะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเด้อคุณ FC สู้ๆให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่มีหลักฐานแล้วจะมาเอาอะไรคะ ลุงไม่ได้ทำเป็นแพะค่ะ ค่ะ ก็มั่นใจนะคะ มั่นใจว่าลุงพลนะคะ ไม่ได้ทำกับหลานตัวเองนะคะ เพราะว่าป้าอรคนหนึ่งนะคะ รู้จักนิสัยน้องตัวเองดีนะคะ ว่าน้องเขาเป็นคนยังไงยังไงนะคะ เรารู้จักดีนะคะ อ๋อ จะกลับแล้วบอกคุณแหม่ม อ๋อ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอรจะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นๆค่ำๆดึกๆก่อน เดี๋ยวป้าอรจะขึ้นไลฟ์นะคะ อันนี้คือต้องกราบขออภัยคุณ FC ทุกท่านด้วย คือป้าอรทดสอบนะคะ ให้น้องแหม่มดูให้นะคะ น้องแหม่มจะกลับไปแล้วนะคะ จะกลับไปแล้ว อ๋อค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณ FC นะคะ ที่บอกป้าอรนะคะ ค่ะ ขอบคุณเด้อคุณ FC
ลงก็คือลงหั่นตัว
ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะกลับแล้วป้าอรขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ประมาณ2 ทุ่มเนาะป้าอรจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ2 ทุ่มนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณแหม่มมาดูดิ
เอาปกติแล้วลงแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ
กดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่า
มันว่าไหนซั่น
เอ้า ก็ยังไม่ได้ลงนี่นี่ กดตรงนี้เนาะ
เออก็ลองกดดูแล้วมันมีแค่นี้
อ่ะเดี๋ยว
เออ
ตกลงนะเนาะ
เออ